อ๋อ PIPEDEE ผมมักหลายครับร้านนี้เพิ่นมาส่งฮอดทุ่งนาหรือว่าป่าอ้อยเลยครับผม
ร้านนี้เขาดีนะ เขาแนะนำให้ใช้ท่อมาตรฐานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แค่สั่งเขาต่อเขาไปเขาก็มาส่งให้ถึงตี้สะดวกสบายจัดหนัก
ชัวร์จ้า ป้าเคยไปมาแล้วที่ร้านเนี้ย
ไปดี ส่งทุกท่อ ถึงทุกที่ ทั่วประเทศ บ้านผมปลูกข้าวปลูกมันปลูกอ้อย ใส่ท่อหลายสิไปเอาเองก็บ่ไหวก็ก็เลยสั่งอันนี้ ไปไปไปอ๋อ PIPEDEE โทรไปคนขายเพิ่นก็แนะนำดีสิท่อแบบไหนขนาดไหนใส่ไหนร้านนี้เพิ่นมีเบิดครับผมผมมาสั่งเพิ่นผมอยากได้ท่อ PVC ครับผมมักร้านนี้แฮงครับเพิ่นส่งฮอดหม่องถึงถึงทงหน้าเลยครับผม
ข้าเจ้าอยู่เจียงไฮ้ ว่าจะสั่งพวกท่อน้ำเกษตรหนตางก็ลำบาก ร้านนี้กะ แค่สั่งต่อเขาไปเขาก็มาส่งให้ถึงตี้สะดวกสบายเปิงใจขนาด ไปอะนะ
ฉันชื่อปาวิน บ้านฉันอยู่ชุมพร ฉันมีสวนทุเรียนสวนยางสวนปาล์ม ฉันสั่งท่อ HDPE จากร้านนี้มาตลอด ร้านนี้เขาแนะนำให้ใช้ท่อมาตรฐาน และไม่ต้องห่วงว่าเป็นของปลอมนะ ร้านเนี้ยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดฉันอยู่ไกลนะ ในสวนในป่าพะนี่ เขายังมาส่งฉันถึงที่เลย
โหพี่ เดี๋ยวนี้สั่งท่อเขาก็สั่งออนไลน์กันหมดแล้ว บ้านหนูอ่ะทำบ่อกุ้งที่สุพรรณบุรี ใช้ท่อเซาะร่อง พ่อแม่หนูอ่ะเขาก็ฝากสั่งหนูก็สั่งร้านนี้ตลอด ส่งไวแถมดูแลดีด้วยค่ะ แม่แม่มาบอกพี่เขาหน่อย
ชัวร์จ้า ป้าเคยไปมาแล้วที่ร้านเนี้ย ที่ร้านเขาก็ต้อนรับป้าดี แต่ป้าไม่ค่อยรู้เรื่อง
มาจ้า มาจ้า พี่พี่เกษตรกรชาวไร่ชาวสวน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ PIPEDEE มีครบ ไม่ว่าจะเป็นงานระบบน้ำขนาดเล็ก หรืองานระบบน้ำขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นท่อส่งน้ำ PVC สีฟ้า ท่อส่งน้ำ PVC เกษตรสีเทา ท่อ HDPE ท่อ PE เกษตร ท่อ UPVC ท่อ PPR ท่อ พี พี และท่อ พี บี พร้อมอุปกรณ์ข้อต่อและวาล์วอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะลงไร่ลงสวน ขึ้นเขาออกทะเล เราก็พร้อมจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ อยากได้ท่อทำงานเกษตร ไม่ว่าจะราคาไหน เราก็พร้อมขายค่ะ ไว้ใจเราได้เลย เรามีหน้าร้านและโกดังพร้อมบริการลูกค้าอย่างทั่วถึงค่ะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพียงโทร ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก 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 หรือช่องทางอื่นๆอีกมากมายตามนี้เลยค่ะ PIPEDEE ท่อครบ จบที่เรา